ป้าโล โลกของเราเนี่ยล้วนมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นอย่างมากมาย เรียกได้ว่าเกิดขึ้นทุกปีเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ก็ตามแต่เหอะ คุณผู้ชมเคยคิดหรือไม่ว่าในอนาคต สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หรือ ห้าสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่ง เมื่อเราย้อนอดีตไปสัก สิบ ปีที่แล้ว มือถือมันก็ทำได้แค่โทร เล่นเกม ดูปฏิทิน ตั้งทับกระดาษโง่ๆแค่นั้นใช่ไหมล่ะ
Yeah.
แต่เราลองมาดูในปัจจุบันนี้สิ มือถือมันเป็นได้มากกว่ามือถือ เป็นได้ทั้งการศึกษา บันเทิง หรือบางคนอาจจะทำมาหากินเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย ก็อย่างเช่นเราๆอะนะ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายอะนะ ก็ต้องมีมือถือคอยอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ แล้ววันนี้แหละรายการ SPY Channel ก็จะพาทุกท่านไปดูเกี่ยวกับโลกอนาคตกัน ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งกับ สิบ อันดับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และมันจะ Amazing ขนาดไหน เราไปดูพร้อมกันเลย สิบ ปี สองพันสิบเก้า เรียกได้ว่าอีก สอง ปีเนี่ย โลกเราอาจจะมีประเทศเกิดขึ้นใหม่ สอง ประเทศด้วยกัน เกาะโบเกนวิลในมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นเขตปกครองของประเทศปาปัวนิวกินี โดยมีพื้นที่กว่า เก้าพันสามร้อย ตารางกิโลเมตร แต่ในอนาคตเนี่ย เกาะเนี่ยอาจจะกลายเป็นประเทศน้องใหม่ล่าสุดของโลกเลยก็ว่าได้ หากประชากรบนเกาะเนี่ยลงมติเห็นชอบแยกตัวเองออกมาจากประเทศปาปัวนิวกินี และนอกจากนั้นเกาะนิวคาเลโดเนียตอนนี้เป็นของฝรั่งเศสก็อาจจะแยกตัวออกมาเป็นประเทศของตัวเองเลยก็ว่าได้ อีกสองปีรอดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าสองเกาะเนี่ยจะเป็นประเทศหรือเปล่า
Oh my god.
เก้า ปี สองพันยี่สิบ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีโรงแรมอวกาศเปิดตัวขึ้น โดยทางบริษัท Bigelow Aerospace กำลังวางแผนที่จะเปิดตัวโรงแรมแห่งแรกในอวกาศ
Oh no!
โดยการปล่อยยานอวกาศที่สามารถเป็นโรงแรมให้พวกเราเราหรือพวกเศรษฐีมีตังเนี่ย ได้เข้าไปดูวิวบนนอกโลกด้วย
Wow.
เรียกได้ว่าเป็นการสัมผัสประสบการณ์ใหม่แห่งการบนโรงแรมที่อยู่บนนอกโลก โดยโรงแรมเนี่ยจะเชื่อมติดกับสถานีอวกาศแห่งชาติหรือ International Space Station ที่โคจรอยู่เหนือโลกประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร และยังมีนักอวกาศที่จะคอยดูความปลอดภัยให้กับแขกตลอดอีกด้วย
รา
ถ้าโรงแรมเนี้ยเปิดตัวคุณจะไปพักไหมล่ะ
No.
เดี๋ยวออกตังค์ให้มี ยี่สิบ นะ แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจรวดของ SpaceX จะไปถึงดาวอังคาร
จริงดิ
โดยอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งบริษัท SpaceX กำลังวางแผนที่จะส่งยานอวกาศขนส่งไปยังดาวอังคาร ก่อนที่แผนการต่อไปคือการส่งคนหรือส่งมนุษย์เนี่ยไปอยู่บนดาวอังคาร
Wow.
เพื่อเตรียมตัวใช้ดาวอังคารเป็นอาณานิคมใหม่ของมนุษย์
Wow.
เจ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ประชากรบนโลกของเรามันจะมากถึง แปดพัน ล้านคน อ้างอิงจากข้อมูลสหประชาชาติ โลกของเราเนี่ยมีประชากรเพิ่มขึ้นมากทุกที โดยในปี สองพันยี่สิบห้า มันจะเพิ่มขึ้นมากถึง แปดพัน ล้านคน และในปี สองพันห้าสิบ มันจะเพิ่มมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านคน นั่นเป็นเพราะว่าความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการแพทย์ที่จะทำให้การสูญเสียชีวิตเนี่ยลดน้อยลง แสดงว่าคนบนโลกก็อาจจะเยอะขึ้น จึงส่งผลไปยังอันดับ แปด เมื่อกี้ที่จะส่งคนไปนอกโลก
Oh my God, Marge!
หก ปี สองพันสามสิบ ในปี สองพันสามสิบ เนี่ยพื้นที่น้ำแข็งในเขตอาร์กติกจะเล็กน้อยลงไปอีก จากสถานการณ์แผ่นน้ำแข็งในเขตอาร์กติกหรือเขตขั้วโลกเหนือเนี่ยละลายอย่างรวดเร็ว ดังนั้นขั้วโลกเหนือเนี่ยอาจจะเป็นทวีปที่เล็กลงมากกว่าเดิม เล็กลงเรื่อยๆ จนกลายหายไปหมด จากสถานการณ์นี้จะส่งผลต่อโลกอย่างคาดไม่ถึง
Oh no!
ห้า ปี สองพันสามสิบสาม ในปี สองพันสามสิบสาม เนี่ยภารกิจส่งมนุษย์ไปอยู่ดาวอังคาร เป็นโครงการขององค์กรการอวกาศของยุโรป หรือ อี เอส เอ ที่มุ่งเน้นการศึกษาเกี่ยวกับดวงจันทร์ ดาวอังคาร และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ รวมไปถึงการส่งมนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคารด้วยนะ โดยใช้ระบบบินอัตโนมัติ แต่ก่อนหน้านี้จำเป็นต้องทดสอบอุปกรณ์การขนส่งเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการลงจอดก่อนที่จะกลับมาอย่างโลกอย่างปลอดภัยเสียก่อนนะนะ
ชีหรอ
ในปี สองพันสามสิบห้า โลกในปี สองพันสามสิบห้า จะมีเทคโนโลยีการเคลื่อนไหวมวลสสารอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นในรัสเซีย
Wow.
โดยโครงการนี้พัฒนาระบบเคลื่อนย้ายมวลสสารแบบควอนตัมเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วแหละ โดยมีเงินลงทุนกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกสิบเก้าจุดหก ล้านล้านบาทนะนะ
Oh my God.
โดยโครงการนี้คาดว่าจะสมบูรณ์สำเร็จในปี สองพันสามสิบห้า นะนะ ถ้าโครงการเนี้ยสำเร็จมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะหรอ จะทำให้การขนส่งของมันเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว สมมติว่าคุณสั่งของในอินเทอร์เน็ตแค่กดจ่ายตังค์ปุ๊บ แล้วของก็จะหล่นมาที่หน้าบ้านคุณณตอนนั้นเลย
Yeah.
หรือถ้ามัน perfect จริงๆอ่ะ เราอาจจะเห็นมนุษย์ที่หายตัวไปไหนก็ได้ เหมือนภาพยนตร์ไซไฟอย่างนั้นเลยแหละ สาม ในปี สองพันสี่สิบห้า ในช่วงคศเนี่ยเป็นช่วงแห่งความเป็นเอกเทศของเทคโนโลยีเลยแหละ อ้างอิงจากผู้คนที่เชื่อในทฤษฎีเป็นเอกเทศของเทคโนโลยี โดยเร็วๆนี้มนุษย์ก้าวหน้าเข้าไปสู่เวลาแห่งการเติบโตทางเทคโนโลยี โดยเทคโนโลยีเนี่ยมันจะซับซ้อนมากขึ้นนะ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ หรือเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ ไอ เนี่ยมันอาจจะฉลาดกว่ามนุษย์ สิบ เท่า หรืออาจจะฉลาดเป็นร้อยเป็นพันเท่าก็เป็นได้นะ
Oh my God. Marge!
โดยในปี สองพันสี่สิบห้า นี้แหละจะมีครึ่งคนครึ่งมนุษย์ปรากฏตัวขึ้นมาหรือเปล่านะ คอยดูแล้วกัน
จริงดิ
Yes.
ปีคศ สองพันสี่สิบแปด ในปีเนี้ยจะมีการขุดแร่ในแอนตาร์กติกา อ้างอิงจากระบบสนธิสัญญาแอนตาร์กติกา โดยกล่าวไว้ว่าไม่มีประเทศใดที่เป็นเจ้าของแผ่นดินนี้ และห้ามไม่ให้มีการทดลองนิวเคลียร์ต่างๆ รวมไปถึงการขุดแร่ต่างๆด้วยโดยสัญญาเนี่ยจะถูกนำมาปัดใหม่ในปี สองพันสี่สิบแปด ซึ่งถ้าทรัพยากรของโลกหมดไป ทวีปนี้แหละคือความหวังของมนุษย์โลกเรานี่แหละ และหนึ่งในปี สองพันห้าสิบ เริ่มสร้างอาณานิคมใหม่บนดาวอังคาร ดาวอังคารถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของการสร้างอาณานิคมของมนุษย์ ดังนั้นจึงไม่แปลกหรอกที่นาซาทุ่มทุนกับการส่งยานไปสำรวจดาวเนี่ยไม่น้อยเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์จำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาที่มีอยู่อย่างมากมาย โดยโครงการ Mars One ที่มีเป้าหมายในการสร้างอาณานิคมในดาวอังคารจะสำเร็จภายในปี สองพันห้าสิบ แต่บางคนอย่าง สตีฟ วอซเนีย วิศวกรของ Apple เนี่ยเขาก็ได้บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยจะสามารถอยู่บนดาวอื่นได้ด้วยเหรอ
รา
แน่นอนกาลเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกอนาคต คุณ คุณและคุณคิดว่าพวกเราเนี่ยควรที่จะทิ้งโลกแล้วก็ย้ายไปอยู่ดาวอื่นไหมอ่ะ
ชีหรอ
แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.